รรยากาศ
กันมลิภักดีอายุ
ที่งานประเพณีรับบัวนะคะ
25 ปี ส่วนสูง 170 เซนติเมตร
เวทีอยู่ข้างที่
การศึกษาปริญญาโท จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
โรงพักเลยนะคะ สน. บางพลีเลยสน.
สนับสนุนโดยบริษัท
บางพลีอยู่ข้างนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นสน.บางพลีนะคะ ตอนนี้มีการประกวด
สนับสนุนโดยบริษัทอีสเทิร์นเอเนจี
หนุ่มสาว
จำกัดส่งเข้าประกวด
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
หมายเลข 6 นายภาคินศรีสว่างอายุ 21 ปี ส่วนสูง 183 เซนติเมตร การศึกษาปริญญาตรีมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
แม่ บ้านขอพัดที่กระเป๋าฮายาหน่อยดิ
มาพร้อมกับ นางสาวเอมิลี่
พัด
เจนโจ
กระเป๋าฮายามันมีพัดอยู่กระเป๋ามาลัยอ่ะ
อายุ 17 ปีสัดสูง 168 เซนติเมตร การศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนพดุงคงคาสมุทรปราการ
ลืมเอาพัดลมมา
สนับสนุนโดยโรงแรมสนามวังส่งเข้าประกวด หมายเลข 7 นายอภิชาติทิพวาอายุ 20 ปี
วันนี้ลืม
ส่วนสูง 171 เซนติเมตร
เอามาเยอะเลย
การศึกษาปริญญาตรีสถาบันสารสาสน์เทคโนโลยีแห่งสุวรรณภูมิ หมายเลข 18 นายเศรษฐวุฒิจันทร์ศรีอายุ 26 ปี ส่วนสูง 180 เซนติเมตร การศึกษาปริญญาตรีมหาวิทยาลัยบูรพา
มาพร้อมกับนางสาวอนุภาธัญนิติเกษม อายุ 22 ปี สูง 165 เซนติเมตร ผู้ช่วยพยาบาล วิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนี
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลปิ๊งสุวรรณภูมิ
โอ้กองเชียร์เยอะมาก
และมาถึงหมายเลข 19 นายติณภพวัฒนจันทร์
พยาบาลค่ะ พยาบาลไ
อายุ 25 ปี
ม่ชินประกวด
ส่วนสูง 185 เซนติเมตร การศึกษาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ไม่หล่อ
มาพร้อมกับนางสาวธัญรัตน์ กาลภักดี อายุ
หมายเลข10เข้ามาอีกเลยลูกที่เหลือขยับตามหน่อยแล้ว
26 ปี สูง 165 เซนติเมตร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ตามเลขตัวเองไหมได้ตามเลขตัวเองไหมลูก ไม่หยุดนะไม่มีหยุดนะเดินยาวไปเลยนะ
บรรยากาศงานรับบัววันนี้นะคะ
ไม่หยุดนะลูก
ตอนนี้อยู่ในช่วงการประกวดหนุ่มสาว
สนับสนุนโดยชุมชนสามัคคีร่วมใจพัฒนา
อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวพอคนสุดท้ายไปถึงจุดแล้วพิธีกรรับตามนั้นเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะเพราะเวลาไม่นานแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนครับขอให้โชคดีครับ